สวัสดีครับเพื่อนมาพบกับผมอีกนะครับ วันนี้พามาดูเมนูอาหารเย็นครับ ไม่มีอะไรมากมายครับอาหารแบบบ้านๆเมี่ยงปลานิลครับผม นี่ครับปลานิลตัวเบ้อเร่อเลยครับ แล้วก็ผักครับ วงล้อมด้วยดงผักครับ มาเพื่อนเดี๋ยวผมมาชิมให้ดูครับ นี่จิ้มรสเด็ด เป็นเมี่ยงครับวันนี้ นี่เลย ปลาใส่ นะฮะ ปลานิลเนื้อหวานมากครับ นี่ ปลาใส่ นี่ ผักชี โหระพา จิ้มเหยาะนิดนึง ไม่มีเส้นครับวันนี้ ลืมเส้นไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ครับไป ปลาเนื้อหวานมาก เอาเพื่อนตักข้าวอยู่พร้อมกัน เด็ดจริง นานทีกินครับ จิ้มใส่หน่อย ชี นี่โหระพา นี่ ลุมล้อมด้วยสวนผักครับ นี่ ครับ ไปครับเพื่อน เต็มคำ ข้าวสวยจานหน่อย อร่อยมากครับ เมี่ยงปลานิล เนื้อปลาสดมาก นี่ ยังร้อนอยู่เลย นี่ เอาทีหน่อย นี่ครับ ถูกใจไว้โจไอ้ ผักหุ้มล้อมด้วยปลา ดงปลาไอ้ดงผักครับไปครับหนึ่งสองสาม
ที่มันยืนตรงแบบนี้ใช่ไหมที่มันถือปืน ปืนใหญ่ๆใช่ไหม ที่มันใส่หัวสีดำแล้วก็มีขาใช่ไหม
โอเคครับเพื่อนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอทุกคนทานข้าวเย็นให้อร่อยทุกบ้านนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ